ดีครับวันนี้เราจะพามาดูการให้น้ำไผ่กิมซุงเรานะครับ นี่ครับเป็นมินิสปริงเกอร์ นะครับ เดินสายมาจากบ่อหลังบ้านประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนู้นนะครับ ฝั่งนู้น เดินสาย ท่อสองนิ้วมานะครับ แล้วก็มาเดินสาย พี อี แล้วก็ติดสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์นะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาดูสวนไผ่ ปลูกไว้ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ก็เริ่มออกหน่อแล้วนะครับ ทำไผ่นอกฤดูนี่ครับ นี่อันนี้ก็ออกหน่อแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเริ่มแทงหน่อมาแล้ว ใบไผ่ที่ร่วงๆมาเราก็กวาดกวาดแล้วก็เอามาคลุมไว้ที่โคนนะครับเพื่อรักษาความชื้น เพราะอากาศมันร้อนช่วงหน้าแล้ง เมื่อหน่อไม้มีความชื้น มันก็จะออกหน่อนะครับ อันนี้ก็ออกหน่อแล้วครับอันนี้ก็ใกล้ตัดได้แล้วประมาณ อีกสักวันหนึ่งพรุ่งนี้น่าจะตัดได้นะครับตัดขายได้แล้ว นี่ครับ ถ้าเราจะทำหน่อนอกฤดูนะครับ เราต้องแต่งกิ่งสางกอ อันนี้ก็แต่งกิ่งสางกอเมื่อประมาณสักเดือนพฤศจิกาธันวาประมาณนี้ แล้วก็ให้น้ำมาเรื่อยๆ ไผ่ก็จะออกหน่อ อันนี้จะออกหน่อทั้งปีนะครับ ถ้ามีน้ำให้นี่ออกหน่อทั้งปีนะครับ นี่ครับหน่อใหญ่มาก ที่ประมาณไร่เศษ แล้วก็ปลูกไว้ประมาณร้อยกว่ากอร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับ ประมาณร้อยยี่สิบกอ ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ เริ่มขายได้แล้วนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็จะมีราคาค่อนข้างดีนิดนึง ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ภาพโดยรวม โอเคครับ